วันนี้นะครับก็ เช้านะครับของวันศุกร์นะครับ ก็วันทำงานนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำงานวันนี้ จริงๆทริปนี้เป็นทริป Chaingmai ครับ ก็ เก็บลูกค้าได้เกือบหมดละเหลืออีกไม่กี่เจ้าครับ เช้านี้ก็เลยกะว่า เดี๋ยว ไปทำบุญก่อน นะครับ ที่ Wat U-Mong ครับ ต้องบอกว่า Wat U-Mong เนี่ย ตอนเมื่อหลายปีก่อนที่ผม บวชที่วัดชลประทานหลังสลิดนะครับ ถ้าสมมติว่าบวชไปถึง 15 วันแล้วใครต้องการที่จะ ไปที่ Wat U-Mong หรือว่าไปที่ เรียกว่าอะไรอะวัด สวนโมกนะครับ ก็สามารถที่จะ ไปได้นะครับ แต่ในตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เลือกที่จะไปนะครับ ผม บวชแค่ 16 วันนะครับ ก็เลยไม่ได้ไป นะครับ เดี๋ยว ลองไปดูดีกว่าว่าเป็นยังไง นะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 121
ถึงแล้วครับ งงมาก เดี๋ยวลองดู
นี่นะครับก็ มีป้าย ต่างๆมากมายเพื่อสำหรับเตือนสติเรา นะครับ และที่นี่นะครับก็ยังมี นก พิราบมากมายนะครับ แทบจะไม่กลัวเราเลยนะครับ บิน ข้ามหัวเรา ไปมาเลยนะครับ ลองดูสิครับ จนผมได้เดินมาถึงอนุสาวรีย์รูปหนึ่งนะครับ เป็น ท่านปัญญานันทภิกขุนะครับ หรือว่าเป็นพระอาจารย์ผมเองนะครับ ช่วง ในชีวิตหนึ่งที่ผมได้มีการบวชเรียนนะครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยคิดถึงท่านมากๆเลยนะครับ
ลูกมาแล้วบอก
มาโอ้เด็กนี้มาบ่อย
นั่งหูเลยมาหมดอ่ะ
มาหมดแล้ว
ก็ดีใจที่ได้แวะเข้าไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แต่ก็ดีใจมากนะครับ ก็ จบคลิปนี้ ด้วยประการฉะนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ